พรรคก้าวไกล คืออนาคตของเราทุกคน เพราะข้างหน้าต้อง พร้อมชนกับต่อปัญหา
ถามกำนันแล้วนะครับว่าเกิน 3,000 หรือเปล่ากำนันบอกว่าไม่เกินนะครับเป็นหลักขีพยานด้วยกันนะครับเล่นการเมืองต้องละเอียดเล็กน้อยครับแต่อันนี้ชัดเจนนะครับ
แบบนี้สวย แมส
นั้นล้วนเป็นภารกิจเดียวกันครับเกี่ยวข้องกับภารกิจด้านการศึกษา หากเราย้อนไป2 ครั้งที่แล้วจังหวัดระยอง ผมต้องยอมรับนะครับว่าพอไปดูหน้างานแล้วดูการจัดการเรียนการสอนแล้ว ผมรู้สึกดีใจให้พี่น้องชาวระยองฟังครับ เพราะผมต้องการจะให้คำมั่นสัญญากับพี่น้องชาวระยองทุกคนและอยู่ ปรากฏการณ์ตรงนี้มันบอกกับเราชัดครับ ว่าที่ผ่านมาแม้เศรษฐกิจมันอาจจะโตบ้างแต่เศรษฐกิจมันไม่ได้โตอย่างทั่วถึงไม่ เรามาเริ่มที่โจทย์เรื่องการเมืองดีก่อนครับ พี่น้องครับการเมืองมันจะดีได้ยังไงครับ
เซนเตอร์ค่ะ พี่น้องคะ ทำไมชายชาติทหารอย่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ถึงต้องให้ผู้หญิงอย่างดิฉัน คุยว่าตัวเอง มาจากอะไรคะบูรพาพยัคฆ์ บูรพาพยัคฆ์หรือสุนัข มีอยู่เป็นหมื่นล้าน
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องขอเสียงคนที่ต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศนี้หน่อยครับ ขอเสียงคนที่ไม่เอาพลเอก
เราคือคนขีดเส้นทางนี้เองเส้นทางของการเปลี่ยนแปลงผู้คนและการเดินทางก้าวไกลให้ไทยก้าวหน้า เราคือคนขีดเส้นทางนี้เองเส้นทางของการเปลี่ยนแปลงผู้คนและการเดินทางก้าวไกลให้ไทยก้าวหน้า เราคือ
เลือกพรรคอะไร ครั้งสุดท้ายดังๆพร้อมๆกันพรรคอะไร สุดยอดจริงๆเลยปรบมือให้ตัวเองหน่อยแล้ว กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาว พิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนที่30ของประเทศไทยครับพี่น้อง วันนี้ ผมมาสสเขต ปี 2562 ทหารรังแกพี่น้องชาวประมงครับพี่น้องครับ IUU กฎหมายที่ทำลายระบบประมงของประเทศไทย จะเป็นใครถ้าไม่ใช่พรรคก้าวไกล
ฉะนั้น การมา ชิงแชมป์ในครั้งนี้มาสู้ในสังเวียนเลือกตั้งครั้งนี้ก็ผมในฐานะหัวหน้าพรรคก็หวังมากเป็นพิเศษครับที่จะเปลี่ยนระยองให้เป็นสีส้มให้ได้นะครับเพื่อที่จะเปลี่ยนชื่อถนนบางนาตราดให้เป็นถนนประชาธิปไตยให้ได้นะครับแต่ที่ทำอย่างนี้นี่ไม่ใช่เพราะว่า เป็นเรื่องส่วนตัวหรือเป็นเรื่องคิดว่าอยากจะสนุกสนุกเท่านั้นนะครับแต่ว่าการทำงานในภาคตะวันออกเนี่ยมันต้องการทำงานแบบไร้รอยต่อนะครับเรื่องของถนนหนทางเรื่องของปัญหาฝุ่นเรื่องของปัญหามลพิษที่มาจากโรงงานเรื่องควันที่เหม็นจากโรงงานขยะทั่วไปทั้งหมดเนี่ยมันไม่รู้เขตมันไม่รู้จังหวัดครับน้ำท่วมนะครับพวกนี้เนี่ยมันข้ามไปข้ามมาถ้าเกิดพี่น้องชาวระยองนะครับที่ฟังอยู่ณปัจจุบันนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เคยให้ความไว้วางใจเราแสนกว่าคะแนน 25% หมายความว่าคนในระยองเดินไปเดินมา4คนเนี่ย1คนเคยเลือกให้พวกเรานะครับตอนอบจ.ก็ให้เรามาอีก 80,000 คะแนนนะครับเพราะฉะนั้นเลือกตั้ง 66 นี้เดิมพันสูงมากก็อยากจะขอ แรงสนับสนุนจากพี่น้องชาวระยองนะครับเพื่อที่จะให้เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเป็นจิ๊กซอว์สุดท้ายนะครับเป็นจิ๊กซอว์สุดท้ายที่จะเปลี่ยน ถนนบางนาตราดให้เป็นถนนของก้าวไกลเพื่อที่จะให้การแก้ปัญหาเนี่ยมันไร้รอยต่อนะครับ